สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอดีตผู้พิพากษาซัดคดีแตงโมจนป่านนี้ยังไม่เคยมาปรึกษามันเลยป้ายไปแล้วล่าสุดวันที่ เจ็ด มิถุนายน หกห้า ชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษาได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีแตงโมถึงแม่แตงโมว่าเวลาไม่เหลือแล้วหาจุดตกให้เจอว่าไม่ใช่ท้ายเรือแค่นี้ก็พอผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก กฎหมายชนบทอีกครั้งโดยเขียนข้อความในเชิงตั้งคำถามและคล้ายเป็นการตัดพ้อระบุว่าที่ปรึกษาจนป่านนี้เคยปรึกษาผมไหมส่งน้องทนายความที่จะทำคดี สองถึงสาม คนมาคุยกับผมสิครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างคนแก่กับคนหนุ่มไม่ใช่ต่างคนต่างทำไม่มีเวลาเหลือแล้วมันเลยป้ายไปนานแล้วหาจุดตกให้เจอว่าไม่ใช่ท้ายเรือแค่นี้ก็พอหลักแห่งความจริงหนึ่งน้องแตงโมตายจริงหรือไม่สองน้องแตงโมมีบาดแผลตามร่างกายหรือไม่สามบาดแผลเกิดจากของมีคมหรือไม่ที่เหลือเป็นหน้าที่ของศาลจะชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานครับไม่ต้องไปคิดแทนศาลผมเป็นผู้พิพากษามาสิบแปดปีปรมาจารย์ผู้สอนวิชานี้ให้ผมถึงแก่อสัญกรรมถึงแก่กรรมไปหลายปีแต่ตำราท่านยังอยู่ที่ผมเคยอ่านตำรากันบ้างไหมครับซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีแตงโมดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมายอาทิท่านอย่าเพิ่งถอดใจนะคะถือว่าทำเพื่อน้องนะคะอีกท่านบอกว่าคุณอัจฉริยะทำแบบที่อาจารย์แนะนำมาเหมือนกันครับอีกท่านบอกว่าคุณอัดครับช่วยส่งทีมทนายคุณอัดไปขอคำแนะนำจากท่านชนบทด้วยนะครับท่านชนบทใจดีเขี้ยวทางด้านกฎหมายและเก่งมากๆครับผมอีกท่านบอกว่าท่านทำดีที่สุดแล้วคดีนี้แปลกหลายอย่างจริงๆค่ะอีกท่านบอกว่าสู้ๆค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ